สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูม Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวดีจะมาบอกคุณลูกค้าค่ะ เป็นข่าวดีอะไรกันคะพี่นัท
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางบริษัทจะมีงานเป็นงาน Best Deal Auto Show นะคะ งานจะมีตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ ภายในงานจะมีรถไฮไลท์ยี่ห้อไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ
สำหรับรถไฮไลท์ภายในงานนะคะ จะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก ค่ะ ผ่อนถูกมากๆเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นรถไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็น Honda City ค่ะ มีทั้งปี สิบหก และปี สิบเจ็ด ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รถจริงสวยมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้เข้ามาชมภายในงานนะคะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าหลังจากที่ได้ชมรถกันไปแล้วนะคะต้นตาลขอรับรองได้เลยค่ะว่าลูกค้าจะได้รับข้อเสนอสุดพิเศษอย่างแน่นอนภายในงานค่ะ
ขอย้ำอีกทีนะคะว่างานจะมีตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาชมรถกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันในงานค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ